Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมีนด้วยนะ วันนี้นะคะ ชาวมีนค่ะ เรามาดูเรื่องราวความรักนะคะ ของคนที่เกิดในชาวราศีมีนนะคะ ประจำช่วง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมกันนะว่าดวงชะตาเรื่องราวความรักของชาวราศีมีนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงปักหลังนี้นะคะ นี่ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ทุกท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะ การอ่านไพ่ในวันนี้นะ นับลัคนาตามแบบไทยนะคะ ชาวมีน หรือผู้ใดที่ผ่านเข้ามาก็เปิดใจรับฟังกันได้นะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาวมีนขา พลังงานเรื่องราวความรักของคุณตลอดทั้งช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง มีความเป็น judgment มานะ judgment เนี่ยมันบ่งบอกถึงการที่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความฝันร้ายต่างๆแล้วนะคะ กรรมความดีใดนะ สิ่งดีๆที่คุณเคยทำกับใคร คุณก็จะได้รับการตอบสนองความดีนั้นกลับคืนมานะคะ ทำดีกับคนรัก ดูแลเอาใจใส่คนรักนะคะ ให้ความสำคัญกับคนรัก หรือว่าแอบรักแอบชอบแอบจีบใครพยายามที่จะเข้าหาเขามาโดยตลอดเนี่ย มันบ่งบอกว่าเขานะคะก็จะรู้ตัวแล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณ หรือว่าตอบแทนความรักที่ดีกลับคืนมาสู่คุณนะ แต่หากทำอะไรไม่ดีนะคะ หรือว่าไปเผลอทำอะไรผิดพลาดไป ทำอะไรที่มีความลับ ลับลมคมในต่อกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความจริงนะคะ ที่ซ่อนเร้นอยู่มันจะถูกเปิดเผยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันเนาะ เพราะมันบ่งบอกว่าอะไรก็ตามที่เราทำในอดีตนะคะ จะส่งผลดีต่อปัจจุบันนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ยจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ หากทำดีเนาะ แต่หากทำอะไรที่ผิดพลาดไปนะคะ ก็มีแนวโน้มว่ามันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะ มีพลังงานของความเป็นสิบเหรียญมา สิบเหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงการที่คุณจะมีความสุข และเป็นความสุขที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่มีคุณค่าทางจิตใจมากๆ เป็นความสุขที่คุณรอคอยมาโดยตลอดนะคะ ใครอยู่ไกลกับคนรักก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้เหมือนกับพูดคุย นัดเดทนะคะ ได้ไปใช้เวลาดีๆร่วมกัน มีโอกาสไปเปิดตัวกับครอบครัว มีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาพร้อมหน้าพร้อมตากับคนรัก หรือใครนะคะ ที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก็จะมีโอกาสได้เหมือนเปิดอกคุยกันนะคะ มากขึ้น มีอะไรเราก็ระบายนะคะ ความในใจต่อกัน สิ่งใดที่เคยผิดพลาดก็เหมือนกับเรามีเวลาให้กันจนเราได้มีโอกาสมาปรับทุกข์ปรับความเข้าใจกันนะคะ ความรักกลับมาแน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะ ชาวมีนขา มีพลังงานของความเป็นราชินีดาบ ราชินีดาบที่ผ่านมาเนาะ หลายท่านก็อาจจะละเอียดอ่อน เซนซิทีฟ อ่อนไหวนะคะ น้อยใจ อยากได้ความรักจากแฟนหรือว่าคนโสดอยู่เนี่ยก็อยากมีแฟน แต่ก็รู้สึกว่าเราทำไมถึงไม่มีใครสักทีเนาะ บางทีมันก็เหมือนกับว่าน้อยใจวาสนานะคะ หรือบางทีเราเต็มที่กับคนรัก ดูแลแฟน ดูแลเอาใจใส่คนรัก ครอบครัวอย่างเต็มที่ แต่ว่าอาจจะด้วยภาระหน้าที่นะคะ ที่ทำให้เขาเองก็ไม่ได้ดูแลคุณมากพอ มันก็ทำให้คุณเนี่ยน้อยใจนะ ทำไมต้องเป็นคุณอยู่ฝ่ายเดียวนะ ที่ต้องพยายาม เป็นเสาหลัก เป็นคนที่เข้มแข็งในความสัมพันธ์นะคะ บางทีมันก็เหมือนหมดคุณค่าในตัวเอง แต่มาในเวลานี้อะค่ะ สิ่งดีๆที่คุณกระทำนะคะ ความตั้งใจที่คุณรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย เขาก็จะเห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วก็ให้เกียรติในความรักของคุณเกิดขึ้นนะ พลังงานของความเป็นสามดาบนะคะ บางท่านที่เคยมีปัญหากัน ทะเลาะกันนะคะ ทำร้ายบาดแผล ทำร้ายหัวใจกันมาเนี่ย มันก็บ่งบอกว่าในช่วงเวลานี้ เราจะมีโอกาสได้เหมือนกับว่ามาปรับความเข้าใจกันมารักษาแผลใจนะคะ สิ่งใดที่เคยทำให้กันและกันผิดหวังก็มีโอกาสที่จะได้มาเคลียร์นะ มาเหมือน ตั้งกฎกติกาพูดคุยกันใหม่อย่างเป็นทางการนะคะว่าให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะไปในทิศทางใดนะ แต่มันมีความรู้สึกถึงการที่คุณเนี่ยก็จะเริ่มกลับมามีความสุขมากขึ้นเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีสามดาบมาค่ะ แต่สามดาบใบเนี้ยมันบ่งบอกถึงการเย็บรอยรั่วของหัวใจ เย็บบาดแผลที่มันเกิดขึ้นในใจนะคะ บางท่านก็ถูกทำร้ายความรู้สึกด้วยเรื่องมือที่สาม ด้วยเรื่องสถานการณ์ปัจจัยครอบครัวหรือใดๆก็ตามที่มันเป็นปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อความรู้สึกคุณ และผลในความรู้สึกของการที่คุณเผชิญนั้นเนี่ยมันเป็นการทำร้ายจิตใจคุณซ้ำๆ จนทำให้คุณเองก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อยล้าและคุณก็เย็นชากับความรักมากๆนะคะ ก็ได้แต่ภาวนาให้ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะในในในที่ผ่านมาซึ่งมันก็จะเป็นเช่นนั้นนะคะ คนรักของคุณเนี่ยคู่ชีวิตของคุณก็จะเห็น เห็นความดี เห็นความทุ่มเท เห็นความซื่อสัตย์ เห็นความตั้งใจรักของคุณ เขาก็จะทำให้ทุกทำให้คุณเนี่ยกลับมามีความสุขนะคะ อืม มีพลังงานของความเป็นแปดไม้เท้ามานะ แปดไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกว่า หลังจากเนี้ยคุณจะเป็นฝ่ายได้รับมากขึ้นนะคะ จะมีคนเข้าหาอย่างต่อเนื่องบางท่านก็นะ เป็นคนดีแต่ก็ไม่มีแฟนสักทียังโสดมาโดยตลอดก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าจะคบกับใครก็มีแต่คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออผิดหวัง เหมือนเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามีปมในใจสุดท้ายเราก็ต้องรักษาหัวใจตัวเอง รักษาบาดแผลตัวเอง แต่ตอนเนี้ยค่ะ ก็บ่งบอกว่าคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้น เคยคุยกับใครเคยรักเคยชอบใครนะคะ มีแนวโน้มว่าเขาจะกลับมาเข้าหาคุณอีกครั้ง จะเป็นฝ่ายที่พยายามเข้ามาจีบ หรือ หรือคนรักของคุณน่ะนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะพยายามเข้าหา พยายามทำ ทุกอย่างเพื่อให้คุณแบบมีความสุข ให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่น ได้ใช้ชีวิตกันอยู่เป็นครอบครัว ใครที่อาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สาม แต่ด้วยการที่เรามีครอบครัวร่วมกันเนาะ มันก็มีแนวโน้มอะค่ะว่าคุณก็จะรู้ความจริงว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขามีอะไรที่ทำไม่ดีต่อเราไหม มีลับลมคมในต่อกันหรือเปล่าจนสุดท้ายนะคะ ก็มีโอกาสที่การที่คนรักจะมาสารภาพนะคะ สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วก็ขอโอกาสขออภัยขอเมตตา เพื่อให้เรานั้นได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ มีพลังงานความเป็นหนึ่งดาบเอาจริงๆแล้วเนี่ย ชาวมีนทั้งหลาย ตัวคุณเองนะคะ ก็ยังยังอดคิดไม่ได้เนาะมันมีหนึ่งดาบอยู่ ในตลอดทั้งช่วงครึ่งเดือนหลังนี้อะค่ะ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนสถานการณ์ที่เราปล่อยวาง สถานการณ์ที่เราก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็เฉยๆนะคะ ดูแลตัวเองได้นะ ปล่อยวางแล้วก็อยู่กับอยู่กับความเจ็บปวดได้ แล้วก็รู้วิธีในการรับมือกับความเจ็บปวดนี้ แต่มันก็ยังบ่งบอกค่ะว่า คุณก็ยังอดคิดไม่ได้เนาะหนึ่งดาบเนี่ย ในหัวในความคิดนะคะ หรืออาจจะมันเป็นเพราะความเจ็บปวด ที่มันถูกทำร้ายหัวใจ หรือว่าความเจ็บปวดนั้นที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องรอบคอบกับสถานการณ์ความรัก กับการจะไว้ใจใคร กับการจะไว้ใจใครสักคนหนึ่งมันต้องใช้นะคะ หลักการแล้วก็ใช้อะไรหลายๆอย่างที่ต้องมาประกอบ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้คุณนั้นนะยังหยุดคิดไม่ได้อยู่นะคะ แต่มันเป็นความกังวลเนาะเรื่องความรัก แต่ในความกังวลนะคะ ก็เห็นว่าคุณรับมือกับมันได้นะ คุณรับผิดชอบกับความกังวลของตัวเองได้ คุณไม่ได้เอาความกังวลของตัวเองเนี่ยไปเหมือนกดดันความรู้สึกใครหรือว่านะคะ ไปทำให้ใครต้องรู้สึกว่าไม่สบายใจกับสถานการณ์ตรงนี้ เพราะคุณก็ดูมีความเชื่อว่าเรานะคะเกิดมาถึงแม้ว่าเราก็อยู่คนเดียวมาตลอดด้วยความเป็นชาวมีนเนาะเราอาจจะสู้ชีวิตมาโดยตลอดหรือว่านะมีแฟนก็เหมือนไม่มีแฟนหรือเราก็โสดมานานจนมันเป็นความชินชาไปแล้วก็ได้นะคะ เราดิ้นรนด้วยตัวเองมาโดยตลอดเราเข้มแข็งเราแข็งแกร่งเราสู้ถึงแม้ว่าในใจมันจะอ่อนแออ่อนไหวไปบ้างแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่มีความเป็นนักสู้ค่ะสู้เรื่องหัวใจเนาะสู้จนกว่าจะได้เจอกับความรักที่ดีสู้จนเขาคนนั้นจะเห็นคุณค่าในความดีของคุณคุณก็สู้ในความสัมพันธ์มาโดยตลอดซึ่งนะคะอย่างน้อยเนี่ยความสุขความสำเร็จความสมหวังการที่ในเดือนเนี้ยครึ่งเดือนหลังเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แฮปปี้มากๆแต่มันก็มีความสุขมันมีเวลาให้กันมากขึ้นมันมีเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเราสบายใจมากขึ้นเราได้ปลดปล่อยมากขึ้นนะคะเราก็จะมีความสุขมากขึ้นในความสัมพันธ์นั่นแหละเนาะอืม มีพลังงานของการกอดตัวเอง การรักตัวเองมากขึ้น การรักตัวเองให้พอ ก่อนที่จะไปรักคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นเพราะที่ผ่านมาคุณก็แคร์ความรู้สึกคนอื่น แคร์ครอบครัว รักษาครอบครัวหรือบางทีเนาะ เราคบกับเขามาเรารู้ข้อเสียของเขา นะคะ เรารู้จุดอ่อนของเขาแล้วเรารู้ว่าไม่มีใครรับเขาได้ในสิ่งที่เขาเป็น ด้วยความเข้าใจลึกซึ้งของคุณ ด้วยความที่คุณก็จริงใจต่อความสัมพันธ์ แต่บางทีอะค่ะ มันเหมือนคุณเนี่ยเสียสละให้กับความรักมากจนเกินไป เราทุ่มเท เราดูแลเขา เราตั้งใจรักเขา เราอดทนกับข้อเสียต่างๆของเขาเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไป ไปได้รอด หรือบางท่านมีครอบครัวกันมาแล้ว เจอเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่ามัน กรีดหัวใจมามากมาย แต่ด้วยความเป็นครอบครัว ด้วยอะไรหลายๆอย่าง มันเป็นความละเอียดอ่อน ที่คุณก็อดทนเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบ มาในช่วงนี้ค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาการกอดตัวเอง อืม การ ฮีลลิ่ง ตัวเองก็คือการเหมือนแบบว่าโอบกอดตัวเอง การปลอบโยนตัวเอง การกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง กลับมาอยู่กับ ธรรมชาติของตัวเองก็คืออยู่กับตัวเองนะ ไม่ ไม่ใช่หมายถึงว่าไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติที่ตัวเองเป็นก็คืออยู่กับกำพืช อยู่กับนิสัย อยู่กับตัวตนของตัวเอง นะคะ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ถ้าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาก็พร้อมรับ แต่ก็เป็นตัวของตัวเอง คนโสดอยู่เนี่ย หมายถึงว่าตอนเนี้ยไม่ได้แสวงหาตั้งใจหาความรัก แต่เรากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ก็จะมีคนเข้าหา พอมีคนเข้าหา คุณก็จะเป็นธรรมชาติอะ เป็นธรรมชาติของตัวเองก็คือเป็นตัวของตัวเองเนาะ ไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อใคร ไม่เฟกเพื่อใคร ไม่พยายามทำเพื่อที่จะเอาชนะใจใคร เพราะว่าคุณเหนื่อยล้าแหละกับการพยายาม เพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะผิดหวังหรือเปล่า แต่ก็หวังนะ แต่ก็หวังว่าอยากให้มันมีอะไรที่ดีขึ้น หรือว่าถ้าใครเนี่ยมีคู่ชีวิตทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะค่ะ การให้โอกาสก็ยังมี คุณก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้น เพราะคุณก็มองปัจจัยหลายๆอย่าง ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสีย ซึ่งคุณก็มองว่า คุณรับผิดชอบหัวใจตัวเองไหว คือคุณไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ทรมาน คุณก็พร้อมที่จะเปิดรับในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง ถึงแม้ว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจก็ตาม แต่คุณก็มองว่าคุณรับมือไหว แล้วคุณก็รักตัวเองมากขึ้นเนาะ เป็นธรรมชาติของตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็จะตำหนินะคะ คุณก็จะบ่น หรือว่าคุณก็จะสื่อสารในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการจะสื่อสาร ไม่ว่าเขาจะรับได้หรือรับไม่ได้ก็ตาม แต่นี่คือการให้โอกาสให้ความหวังของคุณแล้ว คุณก็หวังค่ะ หวังว่ามันจะดีขึ้น หวังว่ามันจะมีแสงสว่างที่สดใส หวังว่ามันจะกลับมาเป็นครอบครัวกันแบบเดิม หวังว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนี้ออกไปได้ หวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น หวังว่าตัวเองก็จะเข้าใจกับสิ่งที่ตัวเองผ่านมา หวังว่าตัวเองก็จะหันหลังให้กับความทุกข์ได้ หวังว่าตัวเองก็จะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ได้ไปย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งเก่าๆ อะไรประมาณนั้น จริงๆแล้วเนี่ย พลังงานของชาวมีนนะคะ ตลอดทั้งช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่เนาะ น่าจะยังไม่ค่อยมีชีวิตชีวากับความรักนะคะ ก็จะออกแนว ใครที่รอคอยคนเก่า คนเก่ากลับมาแน่นอน กลับมาแล้วก็มีโอกาสได้ให้โอกาสเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อด้วย หรือใครที่แบบโสดอยู่นะคะ แอบรักแอบชอบใครเนี่ยนะ แต่ก่อนเขาไม่สนใจคุณ พอเขากลับมาสนใจคุณ คุณก็ยังมีแนวโน้มว่ายังจะเปิดใจเพื่อให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง เพราะคุณก็มีความหวัง คือเหมือนเรามองโลกสวยเนาะ มองโลกในแง่ดี มองโลกสวย แต่ในในโลกสวยของคุณเนี่ย คุณก็รู้อะค่ะว่าคุณมี limit ในความรับผิดชอบหัวใจตัวเองมากน้อยแค่ไหน บางคนอาจจะตำหนิคุณ บางคนอาจจะบ่นคุณ หรือแบบไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น แต่คุณชาวมีน คุณรู้ว่าตัวคุณกำลังเป็นอะไร กำลังทำอะไร กำลังตัดสินใจอะไร กำลังให้โอกาสใคร เหมือนคุณมี limit ของคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนาะ บางท่านเนี่ยก็อาจจะมีคนไม่เห็นด้วย ถ้าคุณต้องกลับไปรักกับคนเก่า หรือให้อภัยคนเก่าซ้ำๆ แต่พลังงานเนี้ยมันบ่งบอกว่าคุณเนี่ยรับมือกับมันได้ดีพอ แล้วคุณก็รักตัวเอง คุณเคารพความเป็นธรรมชาติของตัวเอง คุณยอมรับตัวเองได้มากแล้ว เพราะฉะนั้นการตัดสินใจนี้ไม่ใช่เป็นการตัดสินใจที่ผิด ถ้าใครจะให้โอกาสคนเก่า ให้อภัยคนเดิมนะ กลับไปรักคนเก่า ก็มีพลังงานพวกนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็นะคะ รับมือให้ให้ได้แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ วันนี้ก็อาจจะดูเหมือนกับว่าเสียงไม่ค่อยมีนะคะ เสียงหายไปบ้างเนี่ยด้วยอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ ใครอยากที่จะดูดวงส่วนตัวนะ ให้ ไลน์ แอดเอาไว้แล้วนะคะ แอด ไลน์ Hytarott นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ วันนี้สวัสดีค่ะ